เราจะไปไหนครับพี่กอฟครับ
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทานกาแฟกันครับ ชื่อร้านว่า Bunker Dunker
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
แล้ว
Drunker Bunker หรือเปล่า
ใช่ไหม
Drunker Bunker
Drunker Bunker นะครับ
เออ
นี่แล้ววันนี้เรามีสาวน่ารักน่ารักนะครับรถให้เราด้วยนะครับ เราก็นั่งข้างหลังแบบชิวๆรอกินกาแฟอย่างเดียวครับ
ใช่ใช่ สุดยอด
เจอกันที่ร้านครับผม <laughs> ถึงแล้วครับ ร้านกาแฟ Drunker Bunker ก็ บรรยากาศชิลดีนะพี่ มีแบบโต๊ะแคมป์นั่งเนาะ
ใช่
วันนี้ยิ้มอยากกินอะไร
วันนี้ก็จะมาลองชิมร้านกาแฟร้านนี้ดูค่ะ ว่ากาแฟที่นี่อะไรเด็ดสุด
มีเป็น
พี่หนึ่งบอกว่าชาเขียว
ชาเขียวเหรอ
ชาเขียวไหมงั้นลองชาเขียวไหม
ได้งั้นเดี๋ยวหนูลองโกโก้
ชาเขียวมัทฉะมีใช่ไหมพี่
นี่
เอาดิ
โกโก้อร่อยไหม
อร่อย ลองดู
ชาเขียวมัทฉะแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมลองชาเขียวมัทฉะ แล้วก็เดี๋ยวลองเป็นกาแฟด้วยกาแฟดำ
อืม
แบบไม่ต้องผสมอะไรเลย
อ่า
ต้องลองไปเดี๋ยวเราไปลองดูข้างในร้านไปคุยกับพี่เจ้าของร้านกันดีกว่าครับ อ่านะครับ ถึงหน้าร้านแล้วครับ <laughs> นี่นะพี่สวัสดีครับนี่เจ้าของร้านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
dark โกโก้มีป่ะพี่
มีครับ dark โกโก้แล้วก็เมื่อกี้จะเอาเลยนะ
ชาเขียวมัทฉะค่ะ
โอเคครับมีครับ
มีแบบไหนแนะนำบ้างครับ
จะมีเป็นคั่วกลางครับจะแตะเปรี้ยวนิดนึงครับจะเป็นดอยช้างครับแล้วก็เป็น
อ๋อ
Blend House เป็นตัว main หลักของร้านจะเป็น Blend House เป็นดอยช้าง
อ่า
ผสมกับท่าแซะ ชุมพร ก็จะมีความมี body ที่ชัดขึ้นหนักขึ้นนิดนึง แล้วก็ลงมาเป็น super black เลยคือเข้มปิดเลยใครชอบเข้มๆก็ต้องตัวนี้ super black
ผมเอา main หลักของร้านอันหนึ่งแล้วก็เอาแบบเข้มสุดอ่ะหนึ่งหนึ่งแก้ว
เข้มสุดหนึ่งแก้ว
ใช่แล้วก็ main หลักของร้านหนึ่งแก้ว
ครับผม ได้ครับโอเคครับ
dark โกโก้นี่เข้มมากไหมคะ
ก็ก็ต้องต้องชิมเองจะได้รู้ว่า
ชิมเองใช่ไหมรู้อยากได้แบบเข้มแบบว่าเข้มเข้มจริง
ได้ครับเข้มแน่นอนครับ
แต่ไม่เอาเข้มมากนะคะ
เข้มเหมือนคนชงเลย
นี่นี่ยังไงยังไง แต่แต่ร้านนี้แนะนำให้ทุกคนมานะครับเพราะว่าเจ้าของร้านหล่อมากแล้วก็อัธยาศัย
ว้า
ใช่ค่ะ
โคตรดีที่สำคัญอยู่ใกล้แค่นี้เองนะคลองหนึ่งใช่ไหมพี่คลองหนึ่งเองอ่ะใกล้มาก ก็เดี๋ยวใครจะมาร้านนี้แล้วก็เราขึ้นเพจไว้ตรงนี้นะฮะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่ง นี้
search search เลยครับขึ้นเลย
เออ search เลยนะครับ
เป็นไงบรรยากาศ
เป็นไงยิ้ม พี่ว่าดีนะ คือวันเนี้ยที่มาถ่ายอ่ะ คือแดดมันอาจจะร้อนนะ แต่ว่าคือเขาก็มีร่มไม้ แต่ช่วงเย็นอ่ะ พี่ว่าน่าจะแบบบรรยากาศดีเลยนะที่เนี่ย
นี่เรามาคุยกันเรื่องป่าล้อมเมืองแล้วเหรอ
แล้วก็ แล้วก็บางทีแบบว่าเหมือนแบบตอน
อ่า
เซเว่นอีเลฟเว่นนะ
เย็นอ่ะ ที่พี่เขาบอกมีรอบกองไฟ
ใช่
อืม
มีฉายหนัง
อ่า
บางทีแบบว่ามีม้าเดินด้วยนะ
มีควายเผือก
เออควายเผือก
ว่าไม่ได้ feel นะ
แล้วเมนูเขาหลากหลายมากเลยนะยิ้มเห็นปะมันไม่ได้มีแค่กาแฟนะ
ใช่ มีอะไรนั่งนะ มีขนมปังมีชา
เออ
เด็ก
บางที
โซดา
บางทีมี
ใช่
โซดา อิตาเลียนโซดาอ๋อ
อิตาเลียนโซดา
เมนูอิตาเลียน
อืม เฮ้ย
บางทีมีสเต็กด้วยนะเย็นๆเออ
ใช่ แบบเพราะฉะนั้นแบบ
บาร์บีคิว
เอ้ยมีสเต็กบาร์บีคิวเออ
คนที่ไม่ทานกาแฟก็มาทานอย่างอื่นได้
เออ
แต่แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นบางวันนะเป็นบางช่วง
บางวัน
เออบางวัน
ก็ใครที่อยากจะตามมาผมย้ำอีกทีหนึ่งว่าร้านนี้เขาหยุดวันจันทร์ ร้านนี้เขาหยุดวันจันทร์นะ
อ่า
และยิ่งเป็นผู้หญิงชอบถ่ายรูปนะ ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มุมถ่ายรูปเขาก็มีนะคะ นี่
เออ
ถ่ายแคมป์
แชะอ่ะโอเคโอเค
นะ
ได้ได้เอออ่ะ
ป้ายเนี้ยคือแบบ signature คือมันได้อะ
ขอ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 โพสสองโพสหนึ่งเออ
เข้าใจปะ
เอาดิ อีกอันนึงอีกอันนึงเออ เอาดิอีกหน่อยอีกหน่อย เออ เอาดิ เออเออเออ
มองฟ้า บังแดดอะเยอะแยะมากมาย ข้างหน้านี้ก็ถ่ายได้
ใครอยากจะมา
จะจะเอามาลองเนี่ยเหรอ
ทำไมเหรอ
ใครอยากจะมาทานกาแฟ
เปล่าครับ
ทานขนมปังปิ้งกับกลุ่มพวกเรานะ ก็ใต้คอมเมนต์พิมพ์มา
<laughs>
นัดได้เลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือรอกาแฟอาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันเป็นกาแฟ
ใช่ครับ
แบบ moka pot
moka pot อ่ะ ใช่ต้องใช้เวลาอยู่แล้ว
แล้วมันต้องใช้เวลาเป็นเรื่องปกติ
ก็ที่ผมสังเกตเห็นนะ คือร้านเนี้ยพี่หนึ่ง ไม่มีเป็นเครื่องชงกาแฟ เป็น moka pot หมดเลย
อืม
แล้วบดไม่มีเครื่องบดนะครับ ปั่นมือ
หมดมือ
เออเพราะฉะนั้น มาทานร้านนี้ต้องรอนะครับ เนโกสั่งอะไรวันนี้ เนโกสั่งไปยัง
เป็นเรื่องมะนาว
นี่เนโกสั่งน้ำผึ้งมะนาวโซดา
เออ
มาแล้วครับนี่
มาแล้วมาแล้วเบน
ชาเขียวมัทฉะ
จากเกิร์ลเกิล
เบน
ดาโกโก้
ยา
และนี่ครับกาแฟเบนของผมมาแล้วนะฮะสิงห์เหนือเสือใต้นะครับ
พูดมากแล้วค่ะจะกินแล้ว
ขอก่อนเลยแกะหลอดก่อน
นี่พี่ก๊อฟ
อ่า
สิงห์เหนือเสือใต้เว้ย
อ่าเดี๋ยวดูกาแฟซิ
เนี่ยเนี่ยคนนี้คอคอโกโก้เลยครับ ผมบอกเลย
สาวกโกโก้นะคะ นี่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นไง
รสชาติแรกที่ผมได้นะ คือได้รสชาติเปรี้ยวอ่อนๆแล้วตามด้วยเข้มขึ้นมาปี๊ดเลยแล้วแบบ
อันอันนี้คืออะไรอันนี้คือ blend
ใช่ครับ
ไอ้ black ไอ้อะไรนะสิงห์เหนือเสือใต้เหรอ
ใช่พี่สิงห์เหนือเสือใต้
อันนี้ก็คอกาแฟดำ
พอดูดไปพี่จะได้ได้ความเปรี้ยวมานิดนึง หลังจากนั้นความเปรี้ยวหายไปเป็นความเข้มหมดเลยอ่ะและติดแบบติดคอเลยอ่ะ เนี่ยติดคอกินออกจมูกสิงห์เหนือเสือใต้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมแนะนำร้านนี้
อืม
สำหรับคอกาแฟดำ
จริงๆ ใช่ครับ สำหรับคอกาแฟดำนะผมแนะนำ มาแล้วลองสั่งเมนูนี้ดู เป็นกาแฟที่เขา blend เอากาแฟภาคเหนือ มาจับ blend กับภาคใต้
อ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ได้สองอรรถรสอยู่แล้ว
ืม
กาแฟดอยดอยดอยช้างกับกาแฟ
ดอยช้าง
ชุมพรอะไรนะท่าแซะท่าแซะ
แม่ เออท่าแซะท่าแซะ
อ๋อ
ท่าแซะ
ดอยช้างกับท่าแซะมาจับ blend กันเออ
ยังกับเจ้าของร้าน
ก็แปลกก็แปลกดีรับรองใครที่เหนื่อยมากินสิงห์เหนือเสือใต้นะมีแรงทำงานแน่
อ่ามาคนนี้บ้างครับ
ไหน <chuckles>
ก็
ดูดไปครึ่งแก้วแล้ว
หมด
ดีว่ะ
คือโกโก้แบบว่าละมุนอะ ต้องใช้คำว่าละมุนจริงๆนะ
เอ้ย
มัน อ่ะสำหรับสาวกโกโก้นะคะ
นี่นี่
ที่ไม่กินอะไรเลย
อ่า
นอกจากโกโก้กับกาแฟ จะ
อืม
โกโก้กับลาเต้
บอกว่า โกโก้กับลาเต้ใช่
จะกินอยู่แค่นี้
ชาเขียวอะไรไม่กินเลยโกโก้ร้านนี้คือดี
อืม
ดีตรงที่ว่ามันละมุน แล้วมันไม่มีความโดดของนมเยอะ
อืม
แล้วมันก็โกโก้ก็ไม่ได้โดดแบบดีดอ่ะ
อ่า
คือทุกอย่างมันละมุนลิ้นอ่ะ พูดได้แค่นั้นเลย
ไหนมัทฉะเป็นไงนั่นนี่
ถามพาม
เนี่ยมาชาหน่อยครับ
มัทฉะใช่ไหม มันจะมีความนัวมาก นัวในรสนมใช่ป่ะแล้วตัวมัทฉะ
อืม
มีความหอมมาก คือใครใครชอบกินสตาร์บัคอ่ะ มันจะแนวคล้ายๆสตาร์บัคเลย
ของพี่หนึ่งแม่งเป็นรูปผสมเว้ย ตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะพี่จะสั่งชาไทย
ครับพี่
เพราะว่าชาไทยมันเป็นเมนูที่ simple อันเนี้ย
ชื่อว่า
ชาไทยหางไหม
ฮะจริงปะเนี่ย
จริง
นี่มึงพูดจริงปะเนี่ย
จริงนี่คือชาไทยหางไหมเป็นชาไทยที่ top ด้วยกาแฟเดี๋ยววิธีการกินเราจะไม่คนถ้ากินแบบเป็น top งี้เราต้องโชว์ขึ้น
โชคขึ้นครับ
มันจะได้ไหม้ปลายเหรอ
ค่อยๆค่อยๆลูดลูดหลอดขึ้นเงี้ยเหรอ
มันจะมันจะกินกินแล้วลูดหลอดขึ้นเหมือนเรากินอ่า coffee caramel
ครับครับนี่
เออใช่
เหมือนเรากิน caramel coffee แล้วเราจะโชว์ขึ้น
วิธีการครับ มันจะผสมกัน
เชื่อมัน
ขึ้นจมูก
ข้างล่างมันเป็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 นกลิ่นชาไทยแล้วข้างบนแม่งแบบกาแฟที่แบบ กลิ่นไม่ไหม้ คือมันห่างไหม้จริงๆน่าจะเป็นกาแฟที่โคเข้ม
อ่ะขอขอท่าชก
เชี่ยดีว่ะ สุดยอดเลย เฮ้ยดีดีดีนี่ดีนี่ดี
ใส่แสงนะต้องใส่แสงนะต้องมีวิ้งด้วยนะ
เราอย่าไปคนอย่าไปคนอย่าไปคนเนอะ
มันมันจะไม่
มันจะ
ผ่านนะพี่หนึ่งผ่านไหม
ฝากเวลากินใช่ไหม
เมนูนี้ขอขออีกอีกรอบครับชื่ออะไรนะพี่
อ่าน ชาไทยหางไหม
โอ้โห
ขอท่าชกอีกรอบชอบมาก เดี๋ยวขอ
อันนี้ super black ครับ
Super Black มาแล้วขอบคุณครับนี่
เอ้ยเอ้ยซื้อแบ็คมาแล้วมา มาก๊อฟมา
กาแฟตัวนี้เข้มที่สุดในร้านครับผม คือขนาดแค่ blend เราก็รู้สึกว่าเรามีเขาเรียกว่าดีดแล้วกันนะภาษากาแฟ กระตุ้นแล้วนะ มีแรงแล้วอ่ะ เข้มปีเลยเข้มอย่างเดียวอะพี่ไม่มีรสอะไรเลย แต่มันหอมออกจมูกนะ เนี่ย <laughs> ใครที่ชอบกาแฟดำเข้มจัดๆอะ Super Black ไป แบบ Super Black จริงๆครับ black เลย
ดูตา
สุดยอด ตามนั้นครับ ใครอยากมาตามรอยเรานะ ร้านนี้เป็นหนึ่งร้านที่แนะนำเดี๋ยวขึ้น เพจไว้ให้ ฝั่งนี้นะครับ กาแฟสุดยอด เยี่ยม